สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวแล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะทุกคนซึ่งวันเสาร์แบบนี้นะคะก็กลับกันมากับรายการสอนสร้างบ้านนั่นเองนะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กับบ้านหลังนี้เลยนะคะทุกคนก็เป็นบ้านขวดยานั่นเองนะนี่ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะซึ่งวิธีการสร้างก็ไม่ได้ยากเลยนะคะทุกคนก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันก่อนแล้วกันเนาะเราก็ไปดูวิธีการสร้างบ้านกันเลยดีกว่าเย้ โอเคนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่เตรียมก็มีตามด้านล่างนี้เลยนะคะทุกคนบล็อกแรกก็จะเป็นบล็อกคอร์สตามด้วยบันไดบล็อกคอร์สนะคะ slab แผ่นบล็อกคอร์สบล็อกกระจกบล็อกขนแกะสีบานเย็นบล็อกขนแกะสีม่วงแล้วก็บล็อก red sand นะคะหรือว่าบล็อกทรายสีส้มเนาะแล้วก็จะเป็นกระจกบล็อกสีดำแผ่นกระจกสีดำนะคะแล้วก็จะมีเป็นหลอดเอ็น slab ไม้สีม่วงนะคะกับประตูไม้สีม่วงนั่นเองโอเคก็จะมีอุปกรณ์คร่าวๆประมาณนี้นะคะในการทำบ้านขวดยาของเรานะคะทุกคนโอเคก็มาเริ่มกันกับพื้นบ้านกันก่อนนะคะก็ให้เราวางไปจำนวน4บล็อกนะคะ1 2 3 4แล้วก็ไปฝั่งนี้อีก3บล็อกค่ะ1 2 3แล้วก็ฝั่งนี้1 2 3แล้วก็วางทั้งหมดเชื่อมเข้าด้วยกันนะคะทุกคนก็จะเป็นลักษณะนี้จากนั้นนะคะก็ให้เราวาง slab ออกมาทุกด้านเลยนะ เพิ่มแบบนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย ชึบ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  ก็จะเป็นลักษณะเป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้เลยนะคะแล้วต่อไปนะคะก็ให้เราใช้เป็นบล็อกคอร์สของเรานะคะทุกคนวางตรงนี้แล้วก็วางขึ้นชึบตัวนี้ก็ทุบออกแล้วก็วางขึ้นอีก1บล็อกนะคะเป็นจำนวน2บล็อกแบบนี้เลยแล้วก็ตรงนี้1 2แบบนี้นะคะแล้วก็ทำกับทุกด้านเลย2แล้วก็ฝั่งนี้1 2นี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคนจากนั้นนะคะเราก็วางแบบนี้ชึบนี่แบบนี้นะคะแล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งละ1แบบนี้เลยแล้วก็ตรงนี้ด้วยชึบ ตรงนี้อ่ะแล้วก็ฝั่งนี้ฟึบ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้ อ่ะฮะนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะจากนั้นก็ให้เราต่อด้วยการวางสแลบด้านบนนะคะ แบบนี้ ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ ชึบตรงกลางนะแล้วก็ ตรงกลางแล้วก็ตรงนี้ก็ตรงกลางเหมือนกันก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะทุกคนยังไม่หมดนะต่อไปก็คือเราจะทำการวางเป็นสแลบตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ตรงนี้แล้วก็ทุบตรงนี้ออก แล้วก็ทุบ แล้วก็ทุบทำทั้งหมด4ด้านเลยนะคะก็จะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็ใช้เป็นบล็อกกระจกของเรานะคะวางตามช่อง1 2 1 2ทุกด้านเลย ทั้งหมด4ด้านแล้วก็วางขึ้นอีกนะคะ นี่ แบบนี้นะคะทุกคนแล้วเราก็ใส่สี ม่วงเข้มแบบนี้แล้วก็สีบานเย็น สลับกันไปนะคะนี่ เป็นแบบนี้เลย จากนั้นนะคะก็ใช้เป็นบันไดของบล็อกคอร์สนะคะทุกคนวางแบบนี้ กับทุกด้านเลยนะ ชึบชึบ ชึบ ชึบ โอเคแล้วเราก็วางเป็นทรายสีส้มนะคะทุกคน สูง2บล็อกแบบนี้เลย นี่ก็จะได้ลักษณะขวดยาของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปบุ๋มจะเอาทางเข้าไว้ตรงนี้นะคะทุกคนก็จะใช้เป็นบล็อกกระจกวางแบบนี้มา นี่แบบนี้นะคะแล้วก็เว้นตรงนี้ไว้แล้วก็วางขึ้นแล้วก็ปิดชึบให้เหลือแค่2บล็อกแบบนี้นะคะต่อไปก็จะเป็นฝั่งนี้แล้วก็จะวางเป็นกระจกธรรมดาก็คือจะเป็นกระจกสีดำนะคะตรงขอบแล้วก็กระจกแผ่นตรงกลาง แบบนี้เลย แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะกับฝั่งนู้นแบบนี้แล้วก็กระจกแผ่นตรงกลาง แล้วก็ฝั่งนี้ ชึบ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 กระจกแผ่นตรงกลาง โอเค เรียบร้อยก็จะได้หน้าตาขวดของเราแล้วนะคะทุกคนต่อไปบุ๋มก็จะมาตกแต่งข้างหน้านิดนึงก็คือจะวางเป็นสแลบออกมาอีกนะคะ แบบนี้แล้วก็วางทางขึ้นนี่ แล้วเราก็จะใช้เป็นหลอดเอ็นนะคะกับสแลบไม้สีม่วงนะ ก็วางตรงนี้ไป1 2แล้วก็ตรงนี้1 2ตามด้วยสแลบชึบชึบแล้วก็วางขึ้นเยื้องๆกันนิดนึงนะคะนี่แบบนี้เลย ส่วนข้างหน้าตรงนี้บุ๋มว่ามันว่างไปหน่อยก็ลองวางเป็นกระถางดอกไม้ดูดีไหมมันอาจจะน่ารักก็ได้นะเดี๋ยวใส่เป็นเห็ดเข้าไป นี่ ตรงนี้ก็ใส่ประตูให้เรียบร้อย ชึบนี่เรียบร้อยนะคะทุกคนสำหรับตัวบ้านของเรานะต่อไปก็จะเป็นการตกแต่งแบบมั่วๆของบุ๋มเองนะบุ๋มก็จะใช้เป็นเตียงนอนสี นี้แล้วกันนะคะให้มันเข้ากับตัวบ้านของเรานะวางสักตรงนี้ พร้อมกับมีพวก ของตกแต่งเดี๋ยวขอเตรียมของแป๊บนึงแล้วกันนะเราก็จะมาเริ่มจากวางเป็นโต๊ะคราฟตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งของเตาเผานะคะ พร้อมกับแอนวิลตรงนี้นะคะแล้วก็จะมี อันนี้วางแบบนี้มาอ่ะฮะฝั่งนี้ก็ วางเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราจะใส่สิ่งที่เรียกว่าบาเรล ส่วนฝั่งนี้ก็ไม่ได้ใส่บาเรลนะคะแต่ว่าจะใส่เป็นที่ปรุงยานิดนึงนะแล้วก็จะมีที่ปรุงยา2อันตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่น้ำนะคะทุบไปเลยบุ๋มลองวางข้างบนแล้วมันรู้สึกไม่ค่อยสวยก็เลยวางข้างล่างดีกว่านะคะใส่น้ำเข้าไป ตรงนี้ตรงกลางมันว่างใช่ไหมแล้วก็ใส่เป็นตัว enchant แล้วกันนะคะปึ๊บ แล้วยังเหลืออะไรอีกใส่กล่องนิดนึงแล้วกันนะใส่กล่องตรงนี้ก็ แล้วก็ใส่กล่องได้นะทุกคนโอเคส่วนตรงนี้บุ๋มจะใส่เป็นที่ปรุงยาอีกนิดนึงพร้อมกับหลอดไฟนะคะนี่แล้วก็หลอดไฟบนหัวที่นอนนิดหน่อย แล้วรอบๆตรงนี้มันดูว่างๆแล้วก็จะขอวางเป็นชั้นหนังสือตรงนี้นะคะพร้อมกับหาอะไรมาตกแต่งรอบๆนิดนึงนะอย่างเช่นปะการังที่ตายแล้วนะคะ จึ๊บ ตรงนี้มันดูว่างไปอีกแล้วนะคะทุกคนก็ขอใส่เป็นกระถางดอกไม้แล้วกันนะ กระถางดอกไม้ข้างบนพร้อมกับดอกไม้น่ารักน่ารักของเราไป ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการตกแต่งภายในตัวบ้านนะคะก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยมันก็จะแคบๆนิดนึงนะแต่ว่าสำหรับบุ๋มคิดว่ามันก็น่าจะพอดีแล้วเนาะโอเคประมาณนี้แหละตรงนี้ก็อาจจะใส่เป็นแป้นเหยียบนิดนึงนะ ปึ๊บ เป็นไงเสร็จแล้วค่ะทุกคนสำหรับบ้านขวดยาของเรานะคะทุกคนก็ถ้าหากใครชอบใจคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆวู้